สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที ค่ำนี้อยู่กับผมตูนวรัตน์และคุณกุ้งโสภิตทุยเวียงนะครับเริ่มกันที่ประเด็นร้อนวันนี้ครับหมิวพรปวีร์ช่อชูวงศ์นักแบดมินตันหญิงมือหนึ่งของไทยครับยื่นหนังสือลาออกจากทีมชุดซีเกมส์ปลายปีนี้หลังจากหมดกำลังใจเพราะถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมจากสมาคมครับ
ค่ะ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่นักกีฬาหลายๆสมาคม เดินหน้าเปิดหน้าปะทะโดยตรงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีกีฬายิงเป้าบินนะคะ น้องนีสุทธิยาจิวเฉลิมมิตรก็ออกมาเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีตะกร้อที่บอกว่าถูกหักหัวคิวใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ที่ไปได้รางวัลมาสองล้านแล้วเหลือหนึ่งแสนจนมาเรื่องเปตองโลกที่ตอนแรกจะถูกแบนห้ามแข่งแล้วก็ตอนนี้คลี่คลายได้แล้วจากการเจรจานะครับล่าสุดครับเป็นคิวของคนนี้พรปวีร์ช่อชูวงศ์นักแบดมินตันหญิงมือหนึ่งของไทยครับเล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับมีดราม่าเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาแบดมินตันชุดซีเกมหลายคนเลยรวมถึงตัวท็อปท็อปอย่างวิวกุลวุฒิและเมรัชนก จากที่ควรได้รับเงินเบี้ยเลี้ยง หกหมื่นสามร้อย บาท
ค่ะ ใช่
โดนหักเหลือ หกพัน บาท
อ่า วิวนี่ยอดเหลือน้อยสุดก็คือเหลือแค่ หกพัน บาทเท่านั้น
เหลือหนึ่งในสิบนะฮะเพราะว่าไม่ไปทดสอบร่างกายตามกำหนดแต่ที่เจ้าตัวไม่ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาอยากไม่ไปเขาติดภารกิจแข่งระดับนานาชาติที่ตารางมันชนกันหรือบางทีเนี่ยมันติดภารกิจฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ก็เพื่อจะมาเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยในซีเกมเนี่ยแหละครับซึ่งไอ้กรณีไม่ไปทดสอบร่างกายตามกำหนดนะฮะโค้ชท็อปภัควัฒน์วิไลลักษณ์นี่ก็เป็นดีกรีอดีตนักแบดมินตันทีมชาติไทยตอนนี้เป็นผู้ฝึกสอนของหมิวพรปวีนะฮะออกมายืนยันว่าไม่มีใครทราบกฎนี้เลยครับว่าถ้าไม่ไปทดสอบร่างกายตามกำหนดจะถูกหักเงินเบี้ยเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
และล่าสุดวันนี้ครับพรปวีที่เธอเป็นถึงดีกรีสี่เหรียญทองซีเกมเป็นแชมป์เวิลด์ทัวร์สามรายการเป็นที่หกของโลกและตอนนี้เป็นมือหนึ่งของโลกชาวมือหนึ่งชาวไทยนะฮะก็เดินทางมายื่นหนังสือให้กับเลขาธิการสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยคุณอุดมศักดิ์ชื่นครุฑซึ่งเป็นตัวแทนรับเรื่องว่าเธอเนี่ยจะขอถอนตัวจากการเล่นซีเกมในครั้งนี้ครับพรปวีบอกว่า ไม่สบายใจกับเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นภายในสมาคมโดยเฉพาะการทำงานของฝ่ายพัฒนากีฬาบางส่วนที่ปฏิบัติตัวแบบไม่เป็นธรรมไม่ใส่ใจนักกีฬาแล้วก็ยังมีเหตุการณ์มีคำพูดมีการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่บางท่านที่ทำให้ผิดหวังมากอดทนมาหลายปีแล้วคือไม่ใช่อยู่ๆเรื่องโดนหักเบี้ยเลี้ยงแล้วเธอลาออกเลยนะเธอโดนมานานนะฮะก็ใช้คำว่าไม่สามารถทำงานร่วมกับฝ่ายพัฒนากีฬาได้อย่างสบายใจอีกต่อไปจึงตัดสินใจลาออกจากการแข่งขันซีเกมส์แม้จะเสียดายมากก็ตามแต่เธอก็บอกด้วยว่าหมิวเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับกกท.ไม่ว่าจะเรื่องเบี้ยเลี้ยงเรื่องเงินสนับสนุนแต่ผิดหวังเรื่องที่ไม่ได้รับความใส่ใจและสมาคมก็ไม่เคยแจ้งให้นักกีฬาทราบเลยว่าจะมาทดสอบร่างกายย้อนหลังได้เวลาไหนซึ่งถ้ารับทราบการแจ้งตนก็พร้อมจะทำตามกฎระเบียบของกกท.ทุกประการครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยหมิวก็อยากจะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงว่า ถ้าวงการแบดของเรายังเป็นอย่างเงี้ยหมิวรู้สึกว่ารุ่นน้องรุ่นเยาวชน ในภายภาคหน้าไม่สามารถที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคงแน่นอนค่ะ แล้วก็ วันนี้ที่หมิวออกมาพูดเนี่ยคือหมิวอยู่ในจุดที่เป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนได้แล้วกันว่า คุณออกมาเป็นเด็กนอกสมาคมเนี่ยคุณต้องเจออะไรบ้าง และคุณต้องรับทุกสถานการณ์ที่ คุณไม่รู้ว่า เขากลั่นแกล้งหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งหนูรู้สึกว่าการที่ออกมาเป็นนักกีฬาอิสระเนี่ยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูน้อยใจ แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลค่ะ
สำหรับหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าการเทสร่างกายก็คือนักกีฬาซีเกมชุดนี้เขามีกรอบสามห่วงเวลาด้วยกันในการทดสอบร่างกายค่ะก็คือห่วงแรกจะอยู่ที่ประมาณเดือนธันวาคมจนถึงกุมภาพันธ์ที่นักกีฬาโดนหักเบี้ยเลี้ยงเยอะก็จะเป็นในส่วนนี้นะคะแล้วก็ห่วงที่สองก็จะในช่วงกลางปีและจากนั้นก็คือห่วงสุดท้ายว่าจะเทสร่างกายว่าสมบูรณ์แข็งแรงขนาดไหนอันนี้เป็นกฎของการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะแล้วมันหลายคนไม่ได้แจ้งให้นักกีฬาทราบว่าเอ้ยถ้าคุณไม่ได้มาทดสอบสภาพตรวจสภาพร่างกายตามที่กำหนดจะโดนหักเบี้ยเลี้ยงนะ
จะโดนหักเบี้ยเลี้ยงนะ ซึ่งสมาคมต้องแจ้งนะฮะ
อืมใช่ค่ะแต่ว่าทางโค้ชท็อปภควัฒน์วิไลลักษณ์ในฐานะผู้ฝึกสอนของน้องหมิวก็ยืนยันค่ะว่าน้องหมิวเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับกกทหรือว่าคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยแต่มีปัญหาคือการเตรียมตัวทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายการฝึกซ้อมเบี้ยเลี้ยงต่างๆซึ่งตั้งแต่ไปรับเรื่องพอยื่นหนังสือไปก็ยังไม่เห็นว่าสมาคมจะมี active ออกมายังไงว่าจะช่วยเหลือเยียวยายังไงบ้างคิดว่าสมาคมควรจะเข้าใจนักกีฬามากกว่านี้ค่ะ
คือ ผมยังไม่ได้ฟังในการจับประเด็นในการรับรู้ปัญหาของน้องจริงๆเลยครับ ประเด็นของน้องคืออะไรฮะคือไม่ได้รับการใส่ใจ ไม่ได้รับการเตรียมทีมที่ดี นะฮะไม่ใช่น้องไม่อยากไม่อยากเอ่อไม่อยากเล่นนะฮะ แล้วน้องไม่ได้มีปัญหากับกกทหรือโอลิมปิกเท่านั้นครับ ประเด็นคือ น้องมีปัญหาในการเตรียมตัว ผมยังไม่เห็นสมาคมพูดถึงเรื่องนี้เลยฮะว่าจะช่วยเหลือเยียวยาอะไรอย่างไร พูดแต่ว่าช่วยชาติช่วยชาติน้องยินดีช่วยชาติฮะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้รับฟังเลยว่าแล้วจะทำอะไรอย่างไร เงินที่น้องถูกหักไป อุปกรณ์ที่ล่าช้า จะต้องทำอย่างไรครับ
ตอนนี้ทางสมาคมก็รับเรื่องแล้วนะฮะ คาดว่า
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วันจะรู้ผลนะครับ